โรคประจำตัวมีเบาหวาน ความดัน เส้นเลือดอุดตัน ไตเสื่อม สวัสดีค่ะ ชื่อวชิราภรณ์ พรหมมี อายุ 57 ปี จู่ๆก็มีอาการหนาวสั่นเกร็งต้องหามเข้าโรงพยาบาล ก่อนที่จะไปโรงพยาบาลไปคลินิก คลินิกบอกว่าอาการหนักมากส่งเข้าโรงพยาบาลก็เจอความดันขึ้นเบาหวานขึ้น 500 กินข้าวไม่ได้ อาเจียน เวียนหัว ไม่มีแรง ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ กินไม่ได้ เดินไม่ได้ เป็นเวลา 2 ปี อาเจียนเป็นเลือด ปัสสาวะติดเชื้อ มีหลานมาเจอ อ้าว ลองกินอูมิกินไหม กินวันละ1 ซอง ทุกวันเป็นเวลา1 เดือน กินต่อเนื่องมา การเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ มีแรง กินข้าวได้ อะไรได้ ช่วยเหลือตัวเองได้ เดินได้ ทำงานได้ เลี้ยงหลานได้ คุณภาพชีวิตดีขึ้น ก็ขอขอบคุณอูมิมากๆค่ะ ที่ทำให้คุณภาพและสุขภาพชีวิตดีขึ้น จะกินอูมิอย่างนี้ตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ